ถ้าจะต้องมีคนถาม ถึงวันพรุ่งนี้ เราก็คงจะตอบกันไปตามความรู้สึก หรือความคิด ว่าวันพรุ่งนี้จะต้องเป็นอย่างนั้นจะต้องเป็นอย่างนี้ วันพรุ่งนี้จะต้องดีกว่าเดิม วันพรุ่งนี้ จะต้องดีมากกว่าเดิม วันพรุ่งนี้ทุกสิ่งอย่าง จะต้องดีกว่าเดิม เราก็มักจะคิดกันแบบนี้ ถ้าจะต้องมีคนถามว่า แล้วเมื่อวานล่ะ เป็นอย่างไร เราก็จะต้องตอบอีกเหมือนกันว่านะ เมื่อวานเนี่ยมันผ่านไปแล้ว เมื่อวานนี้ก็ดี นะทุกสิ่งอย่างก็ดีไปหมด แต่มันก็ผ่านไปแล้ว และถ้าจะต้องมีคนถามว่าวันนี้ล่ะ วันนี้ของเราเป็นอย่างไร เรากลับจะต้องอ้ำอึ้ง หรือบางครั้งบางทีก็ตอบไม่ได้ ว่าวันนี้คืออะไร วันนี้เราทำอะไร วันนี้ดีหรือยัง ทุกสิ่งอย่างในวันนี้ดีหรือยัง เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่านะครับ อดีต เรารู้ อนาคต เราก็มีความหวังกันอยู่ประจำ แต่ปัจจุบันสิ ปัจจุบันในวันนี้สิ ที่เราไม่สามารถที่จะตอบทุกสิ่งอย่างได้ 100% เราไม่สามารถที่จะกำหนดทุกสิ่งอย่างได้ 100% เพียงเพราะแค่เวลามันหมุนไป ชีวิตของเราก็เป็นไปตามนั้น หมุนเวียนเปลี่ยนไปตามธรรมชาติ ว่าวันนี้จะเป็นอย่างไรเราไม่สามารถที่จะพูดได้เต็มปาก เราไม่สามารถที่จะพูดได้เต็มปากเต็ม 100% ว่าวันนี้ฉันจะต้องดีที่สุด เพราะปัจจุบันทันด่วนเนี่ยนะครับในปัจจุบันถึงวันนี้เนี่ย เราไม่รู้หรอกครับ เพราะมันยังไม่หมดวัน เพราะวันนี้มันยังไม่กลายเป็นเมื่อวานนี้ เราก็จึงไม่สามารถที่จะพูดได้เหมือนกับเมื่อวานนี้ เพราะถ้ารอนะครับ หรือเราให้มันเป็นวันพรุ่งนี้ ถ้าจะเป็นวันพรุ่งนี้เราก็ได้เพียงแต่แค่คิด เราก็เพียงแต่แค่หวัง เราจะวาดฝันเราจะจินตนาการไว้ทุกสิ่งอย่างว่ามันจะต้องเป็นอย่างนั้นมันจะต้องเป็นอย่างนี้พรุ่งนี้จะต้องเจอแบบนั้นพรุ่งนี้จะต้อง ได้อย่างนี้ แต่ถ้าเป็นวันนี้เนี่ยนะครับวันปัจจุบันเนี่ยเรา ไม่สามารถการันตีอะไรได้เลย เพราะฉะนั้นถ้าเรามองจริงๆแล้วนะครับนะ ปัจจุบันชีวิตเรานะ และชีวิตที่เราใช้เต็ม 100% ก็คือวัน ปัจจุบัน ก็คือวันนี้ แต่ทำไมเราถึงไม่สามารถกำหนดทุกสิ่งอย่างได้เลย ก็อยากจะให้ทุกท่านทุกคนได้ลองคิดตามนะครับว่า แล้วหาคำตอบว่าทำไมเราถึงกำหนดทุกสิ่งอย่างไม่ได้ภายในวันนี้ เพราะอะไรครับก็เพราะว่าหนึ่ง เรา นะฮะ มักเลือกไปจดจำในอดีต แล้วก็ไปคิดมุ่งหวังแต่ในอนาคต แต่ในปัจจุบันเรากลับไม่มี อะไรแน่นอนเลย เพราะฉะนั้นในเมื่อปัจจุบันเราไม่แน่นอนทุกสิ่งอย่างมันไม่แน่นอนปัจจุบันมันก็ไม่แน่นอนครับ วันนี้มันไม่แน่นอนแน่นอนและวันพรุ่งนี้มันก็จะไม่แน่นอน วันพรุ่งนี้มันจะไม่มีทุกสิ่งอย่าง ถ้าวันนี้เรายังไม่มีทุกสิ่งอย่างที่แน่นอน เพราะฉะนั้นชีวิตจึงจำเป็นจะต้องอยู่กับปัจจุบัน ปัจจุบันของเราคืออะไร คือชีวิตเราจะต้องดำเนินไป กับอะไรก็ได้ กับความสุขก็ได้กับความทุกข์ก็ได้กับความ กังวลทุกสิ่งอย่างได้หมด บางคนใช้ชีวิตกว่าจะผ่านไปแต่ละวันกับอุปสรรคและปัญหา บางคนใช้ชีวิตผ่านไปในแต่ละวันโดยที่ไม่ได้รู้ว่าความสุขคืออะไร หรือบางคนมีความสุขมากจนเกินไปจนทำให้ลืมไปว่าสัจธรรมจริงๆของชีวิตคืออะไร โดยใช้ชีวิตแบบประมาทเลินเล่อ ว่าทุกสิ่งอย่างดีแล้ว ทุกสิ่งอย่างมีพร้อมหมดแล้ว ก็เลยไม่ได้ใส่ใจไม่ได้สนใจ ในชีวิตจริงๆในแต่ละวัน แต่กับคนที่มีปัญหาและอุปสรรคอย่างมากมายที่จะต้องก้าวผ่านชีวิตนี้ไปแต่ละวันให้ได้ คนเหล่านั้นแหละครับ ที่เราน่าอิจฉา เขาน่าอิจฉาตรงไหน เพราะในแต่ละวันเนี่ยเขาผ่านอุปสรรคทุกสิ่งอย่าง แล้วก็จะก้าวผ่านทุกสิ่งอย่าง ด้วยการเผชิญปัญหา การเผชิญปัญหาต่างๆฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆกว่าจะผ่านพ้นไปได้แต่ละวัน ทำให้เขาเหล่านั้น มักที่จะมีสติ ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังไม่ประมาทในชีวิตเพราะเกรงกลัวว่าปัญหานั้นจะใหญ่โตขึ้นเกรงกลัวว่าอุปสรรคต่างๆนั้นจะผ่านพ้นไปไม่ได้ เขาจึงมีสติ ในการขับเคลื่อนชีวิตนะครับแล้วก็มีความอดทน ความอดทนที่จะก้าวผ่านในแต่ละวันแต่ละคืนไปได้ คนเหล่านี้แหละที่เราจะต้องอิจฉา เขาไม่ได้ใช้ชีวิตโดยเรียบง่ายเขาไม่ได้ใช้ชีวิตโดยความประมาทเลินเล่อ แต่เขาใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวัง เพราะฉะนั้นแต่ละวันที่ผ่านไปของเขาจึงเป็นวันที่มีคุณค่าที่สุดในชีวิตของเขา ปัจจุบันของเขาจึงเต็มไปด้วยประสบการณ์จึงเต็มไปด้วย ความอุตสาหะภาคเพียรทุกสิ่งอย่าง เกิดจากความตั้งอกตั้งใจในการดำเนินชีวิต ใช้ชีวิตแต่ละย่างก้าวด้วยความระมัดระวัง เพื่อที่จะไม่ให้มันพลาด เดินไปอย่างมั่นคงเพื่อที่จะไม่ให้พลาดตกข้างทาง เราจึงต้องอิจฉาครับ เพราะบางครั้งบางทีเราใช้ชีวิตแบบไม่มีแก่นสารไม่มีสาระอะไรแต่บางทีผ่านไปหนึ่งวันเราหาประโยชน์อันใดไม่ได้เลย เราอาจจะทำแต่หน้าที่ภาระหน้าที่ของเรากิจวัตรที่เราจะต้องทำเป็นประจำทุกวันโดยที่ให้มันผ่านไปเฉยๆอย่างนั้นโดยที่เราไม่ได้อะไรขึ้นมาเลย แต่บุคคลเหล่านั้นน่ะที่เขาต้องฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆเขาได้เรียนรู้ทุกวัน สมองเขาได้คิดทุกวันได้คิดทุกนาทีว่าทำยังไงชีวิตนี้มันจะผ่านอุปสรรคนี้ไปได้ เหมือนว่าเขาได้ต่อสู้กับทุกสิ่งทุกอย่าง ในแต่ละวัน ทำให้ชีวิตของเขามีคุณค่าทำให้เขามองเห็นคุณค่าในตัวตนของตัวเอง เป็นคนที่รักตัวเอง เห็นคุณค่าทุกสิ่งอย่าง เท่านี้ชีวิตของเขาก็มีค่ามากมาย เหมือนชีวิตของเขาจะต้องเดิมพันอยู่กับอุปสรรคต่างๆทุกวัน ทำให้ชีวิตเขามีพลัง เช้าขึ้นมาตื่นลืมตามาดูโลก เขาก็พร้อมที่จะสู้เขาก็พร้อมที่จะฟันฝ่าไปอีกหนึ่งวัน โดยที่ผ่านไปแต่ละวันแต่ละวันนั้นก็กลับกลายเป็นอดีตและอดีตแต่ละวันนั้นก็จะมีความหมาย อย่างน้อยๆเขามีคู่มือเก็บไว้ในทุกวัน ในแต่ละวันที่กลายเป็นอดีต เขาก็จะมีประสบการณ์เขาก็จะมีทุกสิ่งอย่าง ที่สามารถนึกถึงและกลับไปแก้ นะฮะ นึกถึงในประสบการณ์ที่เราผ่านมาว่าสิ่งไหนมันดีหรือไม่ดีเราก็แก้ไขในปัจจุบันได้ ว่าสิ่งนี้ฉันผ่านมาแล้วนะเมื่อวานเนี้ยนะ ฉันทำอย่างนั้นฉันทำอย่างนี้มาแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันยังดีไม่เท่าที่ควร วันนี้เอาใหม่ วันนี้ก็ทำใหม่ เพราะฉะนั้นนะครับทุกท่านทุกคนนะที่พูดอย่างนี้เนี่ยนะ ก็อยากให้ทุกท่านทุกคนมีสติครับนะ มีสติในการใช้ชีวิต ดูชีวิตของเราแต่ละวันแต่ละวันที่ผ่านไป ไม่ว่าจะธรรมชาติก็ดีที่ผ่านมาในชีวิตหรือแม้แต่ทุกสิ่งอย่างที่เราสร้างสรรค์ขึ้นมาก็นั่นก็ดี ชีวิตของเราจะมีค่าหรือไม่มีค่านั้นก็ขึ้นอยู่ที่เราทำในปัจจุบัน เพราะว่าวันพรุ่งนี้หรือแม้แต่ผ่านไป สักหนึ่งนาทีสิ่งเหล่านั้นก็คืออดีต อดีตจะเป็นพลัง หรืออดีต จะทำให้ชีวิตของเราพัง มันก็ขึ้นอยู่ที่เราเลือก เพราะฉะนั้นอุปสรรคต่างๆนะครับทุกท่านทุกคน เราใช้ชีวิต มันไม่มีชีวิตใครราบเรียบ 100% ถ้าเราลองมองดูว่านะถนนหนทางก็ไม่ได้หมายความว่าจะราบเรียบเสมอไป จึงฝากให้เราคิดนะฮะฝากให้เราคิดว่าชีวิตนี้มันมีอะไรตั้งเยอะตั้งแยะ เราใช้ชีวิตแค่3 วันนะคือวันนี้ พรุ่งนี้และวันนี้ ส่วนพรุ่งนี้ก็เก็บเอาไว้ นะเป็นเรื่องของวันพรุ่งนี้ ถ้าวันนี้เรา หาแก่นหาธรรมในชีวิตไม่ได้พรุ่งนี้มันก็ไม่มีหรอกครับ พรุ่งนี้ไม่มีความหมาย ถ้าวันนี้เรายังไม่ได้ทำเต็มที่วันพรุ่งนี้เราจะทำเต็มที่ได้อย่างไร ในเมื่อมันเป็นสิ่งของอนาคต เพราะฉะนั้นทำปัจจุบันให้มันดี ทำปัจจุบันให้มันดีตั้งใจทุกสิ่งอย่าง ใช้คุณธรรมบ้าง มีสติ ในการใช้ชีวิตบ้าง อย่าปล่อยให้เวลาแต่ละนาทีมันผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ เพราะชีวิตของเราจะมีค่ามากที่สุดมันก็ไม่ได้มาจากปากของใครมันจะจากการกระทำของเราทั้งนั้น การที่รู้ตัวเอง ทำในสิ่งที่ตัวเอง ถนัด ใช้สติอย่างรอบคอบไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตเท่านี้ชีวิตของเราก็ปลอดภัย ใช้ชีวิตในปัจจุบันให้มันมีค่าและเราจะรู้ว่า ผ่านไปแต่ละวันแต่ละวัน อดีตของเรา ก็จะมีแต่สิ่งที่สวยงาม และน่าจดจำมากที่สุด เพราะฉะนั้นก็ขอความสุขความโชคดีจงมีแก่ทุกท่านทุกคนก็ขอเจริญพร